แนวไหนดี อืม
ตีหัวตัวเอง ขับรถไม่บอก เป็นเหลือง
กางเกงสี่ห้าส่วนผ้าแม่บ้านป้ายจิงโจ้หรือกางเกงคาปิผ้านะคะ โปรให้ สองพันห้าร้อย บาทของเพิ่งลงเมื่อกี้เลยค่ะ โอ้โห ลงใหม่ๆเลยมา รับรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ ใหม่มากลูกค้าตัวนี้ ใหม่กริบเลย งานสวยนะ สินค้าขายดีค่ะ ใครไม่เคยลองป้ายจิงโจ้เลยพี่หนูไม่ได้รีวิวหลายเดือนแล้ว หนูย้อนไปดูหนูไม่ได้รีวิวมาหลายเดือนแล้ว หลายเดือนแล้วค่ะไม่ได้รีวิว ของมีตลอดนะคะ ลูกค้าสั่งตลอดเลยนะ โอ้โหสีแดงตัวนี้สวยมาก กางเกงสี่ห้าส่วนแม่บ้านนะจ๊ะ ใครรองานป้ายนี้ โอ้โห ลงใหม่ ใครรองานน้องลี ใครรองานป้ายจิงโจ้มาแล้วค่ะ สวยเหมือนเดิมเลยค่ะ โอ้โห ขอโชว์ความสวยของสี สีเขียวก่อน รับรีวิวส่งฟรีไปเลยพี่ นี่สวยอะ พี่ดูความใหม่ความสะอาดนะคะ
มาแล้ว
<laughs> สีเหลือง
มาแล้ว
ขอโชว์สีสันก่อนแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดูทั้งหมดเลย ในกระสอบมีทั้งสีสันและสีคุมโทน แต่ส่วนมากจะเป็นสีคุมโทนเยอะกว่านะคะ เพราะว่าเป็นงานแม่บ้านนะ ตัวนี้สวยเก๋ไม่เหมือนใคร มีเข็มขัดแถมมา อุ้ยอะไรล่ะ
ไปไหนแล้ว
สีเหลืองเหรอ
ใช่ไหม
ใส่เข็มขัดอยู่ โอ้โหพี่ตัวนี้เก๋มาก เป็นสีเหลือง สวยมากแล้วมีเข็มขัดด้วยค่ะ
อ้าว
โอ้โหตัวนี้สีฟ้างานปักค่ะ งานปักค่ะ ใครไม่เคย ใครไม่เคยสั่งลองสั่งดูนะคะป้ายนี้งานสวย
บอกงานดี
โอ้โห สี สีพีชค่ะ ขอไปไวนิดนึงพี่ มาแล้วจริงๆ สีดำก็สวยค่ะตัวนี้ เก๋มากเลย สีดำอะขายง่าย ใส่ใส่ได้ตลอดนะคะ สีดำ สีคลุมโทนนะคะ ส่วนมากสีคลุมโทนเยอะลูกค้า รีตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ ป้ายจิงโจ้จัดโปรให้ สองพันห้าร้อย นะคะ สี่สิบกิโลร้อยกว่าตัวนะลูกค้า ร้อยสามสิบตัวบวกลบเนี่ยสีดำดำใหม่ๆสวยๆเลย ร้อยสามสิบตัวบวกลบ โอ้โห ใหม่ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลยจ้า ไซส์กำลังดีค่ะ ไซส์กำลังดี โอ้โห สีขาวตัวนี้ สวยมากเป็นของน้องวายนะคะ ขาวขาวจั๊วเลย ใครไม่เคยทันนะคะ พี่เอาเลยนะ ตัวรีวิววันนี้ โอ้ลายดอกสวย สีดำ มีทั้งสีสันและสีคุมโทน ตัวนี้สีชมพูค่ะ หวานหวาน ซื้อไปหนึ่งกระสอบขายดิบขายดี ขายได้ทุกสีเลยนะคะ ผ้าคอตตอนบางตัวอาจจะเป็นลินินบ้างนะคะ สีดำสวยๆ สีนี้คุณนายครับผม สีคุณนาย ป้ายห้อยค่ะพี่ ทรงสวยนะคะ ทรงสวยผ้าดีค่ะ ขายง่ายต้นทุนต่ำกำไรสูงค่ะ
นี่ก็สวย
ต้นทุนต่ำกำไรสูงค่ะ งานรุ่นนี้ ใครบอกว่า เอ๊ะ อยากได้แบบราคาเบาหน่อยนะคะ เอาไปเลย สองพันห้าร้อย ได้เกรด A นะคะ งานเกรด A ลูกค้า งานเกรด A นะ โห สีฟ้าสวยมาก ใครไม่เคยสั่งลองสั่งได้นะคะ อืม สีสวยค่ะ มินิมอล สีมินิมอล สีคุมโทนก็มีนะคะ สีสันก็มีนะคะ หนึ่งกระสอบมีหลากหลายมาก โอ้โห งานคาโก้ยังมีเลยลูกค้านี่ งานคาโก้นะคะ แบบกระเป๋าข้างก็มานะคะ เนี่ย สวยค่ะ ผ้าสะอาด
เป่าข้าง
ใช่ มีงานกระเป๋าข้าง มีงานคาโก้ด้วย
อืมคาโก้
ทรงสวยมากเลย ไซส์ก็รวมๆมาให้เหมือนเดิม ไซส์กำลังดีลูกค้า ไซส์กำลังขายเลยนะคะ
อืมตัวนี้สวย
เนี่ย ผ้าใหม่มาก โอ้โห ตัวนี้ทำไมวินเทจจังเลย เนี่ยลูกค้า สวยๆ ตัวนี้เดี๋ยวก่อนลูกค้าประจำสั่งตลอดนะคะ ตัวนี้เก๋มาก สวย มีดิกกี้มาด้วยทุกคน ดิกกี้ ไปไวหน่อยพี่ ลงใหม่นะคะ พี่เพิ่งลงเมื่อกี้เลย ใครเพิ่งเข้ามานะคะ กางเกงสี่ห้าส่วนผ้าแม่บ้านป้ายจิงโจ้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ โอ้โห รับรีวิวได้นะ ใครชอบ สีเจ็บๆเลยครับตัวนี้ โหสีขาวก็สวยค่ะสีขาวอย่างสวยเลยค่ะ อ่าสั่งแล้วรอตัวรออะไรนะ รอสินค้าอ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่อ่ะสีขาวเอาไป ว้าวลายดอกตัวนี้อย่างสวยเลยครับ ลายดอกอะมีน้อยพี่มันไม่ค่อยติดมาบางลูกก็มีบางลูกก็ไม่มี เป็นสีพื้นนะคะสีเป็นสีพื้นนะ โอ้สีฟ้าตัวนี้สวยมากใหม่มาก อย่าลืมนะคะมีทั้งสีคลุมโทนสีดำก็มีนะคะลูกค้าหนูโชว์ให้ดูทุกสีนะบางคนบอกอยากได้สีนั้นล้วนสีนี้ล้วนไม่ได้นะเพราะว่างานกระสอบจะรวมมาให้นะคะ งานกระสอบจะรวมมาให้แล้วนะคะ ใครงบน้อยเอาไปเลยพี่รุ่นนี้ สองพันห้าร้อย ได้เกรด A ได้งานยกกระสอบนะไม่ใช่งานแบ่งร้อยตัวอะไรนะลูกค้านะ ได้งานยกกระสอบเลยร้อยสามสิบตัวบวกลบ สีชมพูนี้อย่างสวยเลยจ้า สีชมพูใหม่ๆเลย พี่แม่พี่แม่ต่อแถวสองเลย สีสีต่อแถวสองเลย ตัดลงไปเลย พี่แม่ไอไม่ต้องไอ้นี่เอาเอาแต่สีเออ ติดกระดุมไปเลยไม่ต้องไม่ต้องอ่าเออ เดี๋ยวไม่ทัน นี่ลวดลายมีบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างที่แจ้งนะคะ เออเออวางเลย สีดำสีสีดำสีสุภาพสีขายดี อุ้ยตัวนี้สวยมากเลย ออฟฟิศพนักงานออฟฟิศได้นะคะ จริงสีอย่างเงี้ยจะขายดีพี่งานปักซะด้วยสิ งานปักซะด้วยสิ สีขายดีนะสีที่แบบใส่ได้กับ เสื้อผ้าแมทกับเสื้อผ้าง่ายได้ทุกสีนะคะ โอ้โห ลายดอกตัวนี้แจมแจมแจมเลยแจมแจมเลย ลายมีบ้างนิดหน่อยนะใครชอบกระสอบรีวิวรับได้ค่ะ น้องเลย สองตัวแต่ก็ไปหลายตัวแล้วนะ สวยอ่ะโอ้พี่ใหม่มากมือหนึ่ง ใหม่มือหนึ่งแบบไม่ได้ใส่ตัวนี้ ใหม่มือหนึ่งยังไม่ได้ใส่ป้ายมาอย่างนี้เลย อ่ะ สีเดียวกัน อันนี้นี่นี่
โอ้คนนี้
โชว์ยัง
ยัง
ทอมมี่ทอมมี่ว้ายทอมมี่ นี่อะไรสองตัวนี้เอาไปให้หน่อย ใครรับเอาเลยนะพี่สวยๆเลยใช่ใช่ใช่สีสองสีนี้เออ
อันนี้เหรอ
อุ้ยลงใหม่ๆสีสวยๆ ป้ายเนี้ยหนูขายมาหลายปีแล้วพี่แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้รีวิวบ่อยๆนะคะ นี่ลูกค้าประจำเนี่ยเอาตลอดเลยพี่ อาทิตย์ละสิบลูกยี่สิบลูกเงี้ย เลยไม่ค่อยได้รีวิวนะคะอันนี้ลงใหม่ ใหม่ๆเลย โชว์ให้ดูได้ทุกตัวพี่ในกระสอบนะคะ ลายชิโนริค่ะตัวนี้ลายชิโนริ อืมก็สวยลายดอก เอาไปเบาๆราคาเบา สองพันห้าร้อย พอ คาโก้ ที่จริงอ่ะพี่หนูขายอยู่ สองพันแปดร้อย นะ ที่จริงหนูขาย สองพันแปดร้อย นะ นี่คือโปรมา สองพันห้าร้อย ตั้งนานแล้วอ่ะไม่ไม่ได้ปรับราคาเลยเลยอย่างสวยเลยทรงคาโก้ เห็นไหมผ้าดีนะคะผ้าสะอาดนะคะ ไม่ถึงเบอร์ นี่ลายดอกมาอีกตัวหนึ่งค่ะ ลายแบบ แม่แม่วินเทจวินเทจหน่อยนะคะ เจอนะ ใครรับกระสอบรีวิวแคปนะลูกค้าหรือจะเอากระสอบใหม่ก็มีนะคะของลงใหม่เพิ่งลงเลยลงเยอะมากนะคะ ป้ายจิงโจ้จริงใจนะคะเกรด A เหมือนกันแต่ว่าลูกนี้สี่สิบกิโลนะคะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตัวบวกลบ เคยนับได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าตัวพี่หนูเลยอิงไว้ที่หนึ่งร้อยสามสิบตัวบวกลบให้นะคะป้ายจิงโจ้เกรด A ใครรับแคปหน้าจอเลยค่ะ